สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าครับพี่น้อง พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ เป็นซีนฮอนแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าสิออกไปยิงปลาจะเข้าครับ มุดน้ำยิงปลาพี่น้อง ตามห้วยตามหนองตามลำตะแทด อยู่บ้านบ่มือคือเก่าพี่น้อง หลังจากฝนตก น้ำขุ่น บัดนี้คือคือสิใสเติบแล้วล่ะ ตอนนั้นมันขุ่นไปหมดยิงบ่ได้ครับ ฝนตกน้ำไหลลงน้ำขุ่น มื้อนี้จะพาไปเบิ่งมันใสบ่ ไปพี่น้องติดตามดูเบิ่งเลยครับ พ้อกันอยู่แท้แล้วครับ ไป เอาครับพี่น้อง ฮอดหม่องสิยิงปลาแล้วครับ ครับ เอานี่ก็เป็นแม่น้ำลำตะแทดแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ว่าสิมุด เฟื่อยนี่นะครับ บนเฟื่อยหรอกครับ สุดนี่กอไผ่เก่าล้มลงไปนี่ สนมคือโอบอยู่เพราะมันอิหยังแต่น้องมัน นี่ครับแม่น้ำลำตะแทด ปูนั่นปุ่นก็จะเป็นแพครับพี่น้อง แพเขาเจ้าล่องแพ สิยิงไปทั้งปีเขาโอ้ปลายังบ่อนออกมาพี่น้อง ปลาตองไก่บ่ ผมว่ามันสิมีปลาบ่เนี่ย ยิงไปนี่แหละครับ นี่แหละครับเอาแม่น้ำลำตะแทด ยิงขึ้นไปทางนี้แหละครับทางกอไผ่นี่ โอ้ ได้แล้วพี่น้อง จับหลุดครับ สองตัวมันพี่น้องเอ้ย ปากกาครับ ปากกาดำ โอ้ยังเนี่ย โอ้ กาพี่น้องปากกาดำ มันยังเนี่ยหรอวะ ปากกาครับสองตัว ยิ่งแล้วตัวนึงยังลอยเบิ้งเขาเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับเอายากกว่าท่าน <laughs> สนมก็หลายหลายหลาย เบิ้งครับพุ่น สนมคุ้มมืดอือคืออยู่ เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับ โอ้ โอ้ เอายากเหลือเกินพี่น้องเลย โอ้โห ใหญ่เลยครับ สู้กับมันเสร็จแล้วพี่น้องจนแบตเบิดปะ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นน้ำครับ จนโทรไอ้จนกล้องตัดครับ นี่ก็สิดีจักหน่อยก็สิตัดแล้วครับ ปะดูปื๊ด โอ้แบต ตัดซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิตัดอีกแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นโคกครับ กล้องเบิดแบตอีหลีครับ อู้สู้กันจน กล้องเบิดเนาะ ไปครับ เดี๋ยวก็สิตัดอีกแล้วนี่ กล้อง ตัวใหญ่ครับพี่น้องเดี๋ยวไปถ่ายทั้งโคกไหมครับ โอ้ โอ้ คักขนาดพี่น้องเลย ใหญ่ก็ทุกโตยิ่งมากครับเนี่ย ว้า เจ้าลูกปืนโง่ เออ มึงพี่น้อง เปิด คุ้มเอาอยู่สันจนแบดเบิด ใหญ่ก็ทุกโตยิ่งมากครับนี่คิดว่า คิดว่าได้นี่ จนลูกปืนโง่เลยพี่น้องมึง โง่ของนงเลยครับ มึงมันดินครับนี่ นี่ช่วงโง่ครับ ป้าขนาดเล็กอันนี้แข็งๆไหมเล็กดิบไหม โง่ของนงเลยครับ ปล่อยมันดินปล่อย เห็น เบิดกำลังอยู่ในน้ำมาสัน จนว่ากล้องน้อยเบิดไอ้แบตครับคุณ <laughs> มันทายโดนแล้วซะแล้ว อู้บักเขือเลยครับ ใหญ่ครับครับตัวนี้ พี่น้องไอ้ล่องท้ายเบิ่งนะครับ มันสิประมาณจักโล ยิ่งปากกา ได้ปากกาหน่อยตัวนึง อีกอยู่เอวพี่พี่น้อง โอ้ยถือมาจน แบต แบตกับเบิดอยู่ในน้ำเบิดคักเบิดแน่พี่น้องเลย โอ้ตัวใหญ่ครับครับ จนลูกโง่ของน้อง ฟ้าก็ห้องบึ้มบึ้มพี่น้อง นี่ครับปากกา ปากกาหน่อยตัวนึงก็ปากกาหน่อย <laughs> ครับขนาดครับ พี่น้องเลย ฟ้ากับห้องพี่น้องว่ามันจิได้ไต่กบจิ้มแรง <laughs> โอ้ขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้องมาดิ จักโลบู เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ โอ้ปลดยากแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าฮอดไอ้นั่นพุ่นเนาะ เออ ไม่ <laughs> เฮ็ดได้สิออกบัด โอ้ ว่ายางมันทะลุมาทั้งปีเลย แม่ลูกโง่คงลงเลย โง่คักโง่เนี่ย วาย เก็ดกับข้าอยู่นี่ตัวหนึ่งเอ้ยเก็ดหนึ่ง โอ้โหบอกเลย โง่คงลงเลยพี่น้อง โง่คงลงครับ โอ้ แม่ลูกปืน ว้า เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวปลา โอ้ จะอุ้มเอาเลยแล้วครับเนี่ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ยิ่งสักลงเลยครับเนี่ย ฝนก็สิตกพี่น้อง ฟ้าห้องบึมๆอยู่ เดี๋ยวไปสั่งเบิ่งอยู่บ้านครับ เดี๋ยวสิขออนุญาตเข้าบ้านกันครับ สิเอาไปในน้องบอด ฟ้าก็ห้องบึมๆอยู่พี่น้องเอ้ย กูล่ะแหลกกูตรวจอยู่พุ่น หืมกึบกึบจุ่ม เดี๋ยวไปสั่งเบิ่งอยู่บ้านครับ ปากกากับตัวงามอยู่ปากกาดำก็ได้ ปากกาที่แอดแลดอยู่ ฮ่า ฮะ ได้อมของไงเลยพี่น้องเอ้ย ไปเข้าบ้านพี่น้องไปสั่งเบิ่งอยู่บ้านครับ เอาครับพี่น้อง มาเบิ่งแต่สั่งบาดนี่ โอ้มันเหลี่ยมแต่ห้ากิโลเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย ห้าโลครับ ครับโตปลา โอ้อยู่ในบ้านวุ่นวายเนี่ยได้จังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสียงรถเสียงล่าเสียงสับปีละ หมุดโตมันครับ อึ้งลืงอยู่พุ่นน่ะ เอาครับพี่น้อง สรุปแล้วได้ห้าโลครับปลาตัวนี้ เหยียบเอาได้ กล้องกับเบิดแบต คุ้มเมาอยู่สันพี่น้องเอ้ยปล่อยเห็นปล่อยเขาเบิดแห้งซะก่อนค่อยเอาได้ครับ ลูกปืนง้อล็อกคอกแล้ว คุณครับคุณทึ่งตะสั่งเธอเลยอยู่บนหาโลเต็มเปียเลยพี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้อง จักสีเฮ็ดยังกินละ สีเฮ็ดสมคือสิเป็น จิ้มจุ่มบุพี่น้อง เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แหละครับคลิปหน้าจะมาพอกันไหม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยพี่น้องช่องพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ครับ คลิปหน้าก็พอกันพี่น้อง สวัสดีครับ ได้อมคือเก่าครับ ไปพอกันคลิปหน้าครับ